ฮูอีส คืออะไร ฮูอีส คืออะไร ก่อนอื่นถ้าทุกคนที่เข้ามาอ่านเว็บบอร์ดนี้คงไม่เข้าใจกับคำนี้ ฮูอีส จริงๆแล้ว จะออกเสียงคล้ายกับวลี ฮูอีส เป็นบริการตรวจสอบข้อมูลผู้ถือครองเจ้าของโดเมน ว่าผู้ใดเป็นเจ้าของชื่อสกุลที่อยู่ อีเมล เบอร์โทรศัพท์ เบอร์โทรสาร หากเป็นโดเมนที่เพิ่งจดใหม่ การ ฮูอีส เพื่อดูข้อมูลอาจยังไม่ปรากฏทันที เพราะบางครั้งต้องใช้เวลาในการอัปเดตค่าอัปเดตข้อมูล ข้อมูล ฮูอีส คือข้อมูลที่แสดงรายละเอียดของเจ้าของชื่อโดเมน หรือ Domain Contact Domain Contact เป็นบริการตรวจสอบข้อมูลผู้ถือครองกรรมสิทธิ์ว่าใครเป็นเจ้าของไม่ว่าจะเป็นชื่อสกุลที่อยู่ อีเมล เบอร์โทรศัพท์ เบอร์โทรสาร หากเป็นโดเมนที่เพิ่งจดใหม่ การ ฮูอีส เพื่อดูข้อมูล อาจยังไม่ปรากฏทันที เพราะบางครั้งต้องใช้เวลาในการอัปเดตข้อมูล ฮูอีส เป็นโปรโตคอล ที ซี พี ขึ้นอยู่กับการร้องขอการตอบสนองที่ใช้สำหรับฐานข้อมูล เป็นการกำหนดเจ้าของโดเมนหรือที่อยู่ ไอ พี ในอินเทอร์เน็ต ตรวจสอบ ฮูอีส ว่าได้รับการทำแบบเดิมโดยใช้อินเทอร์เฟซ ทีนี้มีอยู่หลายเว็บไซต์ที่ช่วยให้การค้นหาเว็บไซต์เหล่านี้ง่ายขึ้น หน้าเว็บไซต์เหล่านี้จะขึ้นอยู่ภายในโปรโตคอล ฮูอีส เพื่อเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ ฮูอีส และทำให้การร้องขอคำสั่งลูกค้ายังคงใช้กันอย่างแพร่หลาย
แล้วเมื่อวานนี้ไปบอกมาได้ไงห้าแสนห้า ก็บอกว่าเห็นเลยบอกว่าไปคุยกับเขาห้าแสนห้าไม่คุย เวลาต่อเวลาต่อ เสร็จแล้วก็จะมีคนเดียว
อันนี้คือเรื่องของ ฮูอีส นะครับ
ขายรถมันก็มีรถ
ถัดมาเราจะมาดูเรื่องโฮสต์ โฮสต์คืออะไรและทำงานอย่างไร รวมถึงข้อดีและข้อเสีย โฮสต์คืออะไร โฮสติ้งคืออะไร ความหมายโฮสติ้งง่ายๆ คือการเก็บข้อมูล โดยฝากไว้กับเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่ให้บริการอัปโหลดข้อมูลโดยผ่านทางอินเทอร์เน็ต เว็บโฮสติ้งเป็นบริการให้เช่าพื้นที่ในการนำเว็บไซต์มาฝากเพื่อให้คนเข้าถึงเว็บไซต์ของเราได้ สรุปแล้วโฮสต์คือการให้บริการรับฝากเว็บไซต์ โดยราคานั้นจะขึ้นอยู่กับพื้นที่ หากคุณใช้พื้นที่ทำเว็บไซต์น้อยคุณก็เช่าโฮสต์ โดยเลือกพื้นที่โฮสต์ไม่ต้องมากนักเป็นต้น โฮสต์ที่ดีต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ หนึ่ง โฮสต์จะต้องไม่ล่มบ่อยควรที่จะ uptime เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สอง โฮสต์จะต้องมีระบบป้องกันไวรัสและสแปม สาม โฮสต์จะต้องมีระบบสำรองข้อมูลอย่างต่ำควรเป็น Weekly Backup สี่ โฮสต์จะต้องเปิดเว็บได้รวดเร็วไม่โหลดข้อมูลนาน ห้า โฮสต์จะต้องน่าเชื่อถือมีคนดูแลตลอด หก โฮสต์ใช้ฮาร์ดแวร์เซิร์ฟเวอร์เกรดเช่น เอส เอส ดี สำหรับเซิร์ฟเวอร์ ซี พี ยู แรม อี ที ซี เจ็ด โฮสต์ควรมีโปรแกรมจำพวก Hosting Control Panel ให้ผู้ใช้บริการได้ใช้งาน ทางเว็บมีระบบรวบรวมข้อมูลผู้ให้บริการโฮสต์ไว้ที่นี่ ตัวอย่างผู้ให้บริการ เอเชีย จี บี ดอท คอม บริการโฮสติ้งเร็วแรง ระบบทั้งหมดของโฮสติ้งเรานั้นรันบน เอส เอส ดี ทุกเครื่องของเรานั้นมีการ setup Engine เพื่อคุม Static File ทำให้โอกาสที่ระบบจะล่มนั้นมีน้อยมาก อีกทั้งยังเร็วกว่าเดิมหลายเท่าตัวมาพร้อมกับ Control Panel ที่ฮิตทั่วโลกอย่าง Direct Admin ทำให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าใช้งานง่ายดีปลอดภัย เราทำการ backup แยก ไอ ดี ซี หมดปัญหากรณีเกิดเหตุร้ายแรง อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับเกี่ยวกับ ฮูอีส แล้วก็ โฮสต์ โอเคเดี๋ยวนี้ก็ได้จบได้เรียนรู้กันแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันบทถัดไปครับ สวัสดีครับ